สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆ แล้วก็ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ วันนี้มาพบกับ Creamy อีกแล้วนะคะ วันนี้ เราจะมาดูวิธีการทำมาร์กหน้าที่มีส่วนผสมมาจากธรรมชาตินะคะ แล้วก็วัตถุดิบที่เราใช้ก็มีสองอย่างเหมือนเดิมค่ะนะคะ วัตถุดิบที่เราใช้วันนี้ก็คืออย่างแรกก็คือขมิ้นนะคะ ที่เราฝนเรียบร้อยนะคะเพื่อนๆ แล้วก็ มะขามเปียกนะคะเพื่อนๆค่ะ วันนี้นะคะ จะเป็นสูตรการบำรุงผิวหน้าสูตรมาร์กหน้านะคะ ลดปัญหาหน้ามันนะคะ เพื่อนๆ ลดปัญหาหน้ามันทำความสะอาดผิวหน้าอย่างล้ำลึกค่ะวันนี้ นะคะ ก่อนที่เราจะไปดูวิธีการทำแล้วก็ส่วนผสมนะคะ ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ให้ด้วยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูวิธีการทำกันเลยค่ะ ไปค่ะเพื่อนๆ ส่วนผสมที่เราใช้นะคะก็จะมีขมิ้นนะคะ ขมิ้นหนึ่งช้อนชานะคะ แล้วก็ มะขามเปียกนะคะสองช้อนโต๊ะนะคะ อันนี้คือมะขามเปียกที่เราแช่น้ำอุ่นเรียบร้อยนะคะ อันนี้คือเรา บดไปแล้วบางส่วนกรองไปแล้วบางส่วนนะคะมะขามเปียกนี่อาจจะใช้ประมาณ หกถึงเจ็ด ฝักนะคะ เพื่อนๆสามารถใช้ได้นะคะ อันนี้คือมะขามเปียกที่เราแช่น้ำอุ่น น้ำอุ่นนี่เป็นน้ำอุ่นร้อนจัดเลยนะคะ เพื่อนๆค่ะ เดี๋ยวเรามากรองเอาแต่เนื้อมะขามนะคะ มะขามนี้เราใช้สองช้อนโต๊ะนะคะเพื่อนๆ สูตรนี้จะเป็นสูตรลดปัญหาหน้ามันทำความสะอาดผิวหน้าอย่างล้ำลึกนะคะ สูตรนี้นะคะเพื่อนๆ ลดปัญหา หน้ามันนี้ก็คือเป็นสาเหตุของการเกิดสิวนะคะเพื่อนๆ สังเกตได้นะคะว่าเพื่อนๆท่านไหนที่ผิวหน้ามันส่วนมากจะเป็นสิวนะคะ หรือบางคนอาจจะไม่มันทั้งหน้าอาจจะมันช่วงทีโซนนะคะ ก็คือหน้าผากจมูกคางอย่างนี้นะคะ เพื่อนๆก็เป็นสาเหตุของการเกิดสิวได้นะคะเพื่อนๆนะคะ คิดว่าน่าจะได้นะคะเพื่อนๆสองช้อนโต๊ะนะคะเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ อ๋อ ค่ะเพื่อนๆค่ะอันนี้เราได้มะขามเปียก สองช้อนโต๊ะเรียบร้อยแล้วนะคะเพื่อนๆค่ะ แล้วเราก็จะมาใส่ขมิ้นนะคะ ขมิ้นเราใช้เป็นขมิ้นสดเหมือนเดิมนะคะเพื่อนๆขมิ้นสดอีกหนึ่งช้อน ช้อนชานะคะสำหรับขมิ้นนะคะ แล้วก็ คนทั้งสองอย่างให้เข้ากันนะคะเพื่อนๆ ให้เป็นเนื้อเดียวกันนะคะ เดี๋ยวเรามาทำการมาร์กเลยค่ะค่ะเพื่อนๆค่ะนี่เราก็คือ ล้างทำความสะอาดเตรียมผิวหน้าก่อนที่เราจะทำการมาร์กนะคะสูตรนี้จะช่วยในการลดปัญหาหน้ามันทำความสะอาด ผิวหน้าอย่างล้ำลึกนะคะเพื่อนๆค่ะสูตรนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันเลยค่ะ นี่คือเนื้อมะขามนะคะแล้วก็ ขมิ้นที่เราผสมลงไปแล้วนะคะเป็นเนื้อเดียวกันเรียบร้อยนะคะเพื่อนๆเดี๋ยวเรามามากันเลยค่ะ เอาเลยค่ะเพื่อนๆนะคะ หอมขมิ้นหอม หอม มะขามค่ะเพื่อนๆ นี่ค่ะ สูตรนี้ลดความมัน แก้ปัญหา สิวนะคะเพื่อนๆช่วยลดความมันบนใบหน้านะคะสูตรนี้นะคะ ทำความสะอาดผิวหน้าอย่างล้ำลึกนะคะสูตรนี้ คิมก็จะมีปัญหาเรื่องความมันช่วง ทีโซนนะคะเพื่อนๆก็คือตรงหน้าผาก จมูกแล้วก็ คางนะคะเพื่อนๆนี่นะคะ โอเคค่ะอย่าลืมมาร์กตรงคอด้วยนะคะ สูตรนี้สามารถทำได้สัปดาห์ละสามครั้งนะคะเพื่อนๆ อาทิตย์หนึ่งสามารถทำได้สามครั้งได้เลยนะคะเพื่อนๆ ยิ่งถ้าคนไหนที่มีปัญหาในเรื่องของสิวนี่นะคะ สามารถทำได้สัปดาห์หนึ่งอาจจะสี่ครั้งก็ได้นะคะเพื่อนๆ เพราะว่าสูตรนี้จะช่วยลดความมันบนใบหน้าได้ด้วยนะคะ สูตรนี้จะเหมาะสำหรับ เพื่อนๆที่มีปัญหาในเรื่องของสิวนะคะเพื่อนๆค่ะ เดี๋ยวเรารอ สัก ยี่สิบ นาทีค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ หลังจากที่เรามาร์กไปแล้วค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวรอกันค่ะ ค่ะเพื่อนๆค่ะ หลังจากที่เราล้างทำความสะอาดผิวหน้าเรียบร้อยนะคะ ก็คือเป็นการล้างด้วยน้ำเปล่านะคะ เพื่อนๆค่ะ นี่ค่ะ ผิวหน้าก็มีความสว่าง มีความวาวนะคะ เพื่อนๆ เป็นแบบ เงาๆตรงแก้มนะคะ เพื่อนๆนี่ค่ะ ผิวหน้าก็จะประมาณนี้นะคะ เพื่อนๆค่ะ นะคะ ตรงคางนะคะ เพราะเราจะมีปัญหาใน มันช่วงทีโซนค่ะ ก็คือหน้าผากจมูกคางนะคะ แต่ตอนนี้รู้สึกว่าทำแล้วแบบหน้ามันไบรท์มันแบบมันดู สะอาดดูสดชื่นนะคะ เพื่อนๆ เป็นยังไงบ้างคะสำหรับมาร์กหน้าสูตรนี้นะคะ ลดปัญหาความมันทำความสะอาดผิวหน้าอย่างล้ำลึกค่ะเพื่อนๆ สำหรับเพื่อนๆท่านไหนที่ลองทำแล้วอย่าลืมติชม และก็เขียนคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้แล้ว ได้เลยนะคะ ถ้าเกิดว่าทำไปแล้วเป็นยังไงบ้าง มาแชร์ประสบการณ์มาเล่าสู่กันฟังได้นะคะเพื่อนๆนะคะสำหรับคลิปนี้ถ้าเพื่อนๆเห็นว่ามีประโยชน์อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ให้ด้วยนะคะสำหรับวันนี้ต้องลาเพื่อนๆไปก่อนนะคะ เจอกันวิดีโอหน้าค่ะเพื่อนๆคลิปหน้าค่ะ วันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ